Can't conceal what deep down I felt for you.
มารีเบรินเนอร์ยิ่งโสดยิ่งสวย โพสต์ภาพล่าสุดแฟนคลับตะลึงแห่ทักแบบรัวๆไปเลยค่ะ
I can't go back to walking through all the dust.
จบความสัมพันธ์ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคู่ของนางเอกคนสวยอย่างมารีเบรินเนอร์กับนักร้องหนุ่มกัน นภัทรอินใจเอื้อ ซึ่งมารีเองได้โพสต์ข้อความประกาศ Move On ผ่านทาง Instagram ขอโทษและขอบคุณทุกคนที่เชียร์และทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอด แต่สุดท้ายต้องยอมรับความจริงค่ะ ซึ่งก็มีข้อความว่าอยากขอโทษและขอบคุณทุกคนที่เชียร์และทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ เต็มที่ของเรามันได้แค่นี้อาจจะน้อยไปหรืออาจจะมากไป แต่คงไม่พอดีกับตอนจบที่คาดหวังไว้ค่ะ วันนี้อยากใช้ชีวิตกับความเป็นจริง ไม่มีใครอยากเสียใจหรือผิดหวังในเรื่องความรัก แต่เราควบคุมมุมมอง หรือการกระทำของคนอื่นไม่ได้ สุดท้ายต้องยอมรับความจริง วันนี้ขออนุญาตเอาตัวเองออกมาจากจุดที่เจ็บด้วยการ move on ในแบบที่เราทำได้ด้วยตัวเองค่ะ
When there's no hope loving for you.
และดูเหมือนว่าสาวคนนี้ยิ่งเป็นโสดจะยิ่งสวยขึ้นเป็นกองค่ะ กับภาพล่าสุดที่เธอนั้นได้โพสต์ลงใน Instagram เป็นภาพขณะที่เธอกำลังแต่งหน้าทำผมพร้อมออกอีเวนต์ และภาพนี้แหละทำเอาแฟนคลับเห็นแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์ทัก เพราะเธอสวยมาก แถมผิวยังดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
A past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you.